สวัสดีครับ ผมเด็กชายชาโคครับ เป็นลูกของหมามิโปโกะครับ จริงๆตอนนี้ผมโตแล้วนะ แต่ว่าผมก็มีอะไรมานำเสนอนิดหน่อยแหละ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ของหมามิของผม แล้วก็การคลอดผมออกมา แต่วันนี้จะมีเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวให้หมามิเชอรี่มาเป็นคนอธิบายนะครับ พบกับหมามิเชอรี่เลยครับ สวัสดีค่ะ พี่เชอรี่นะคะจาก Fairychin เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แน่นอนรายการนี้คือ ChinInfo นะคะ ก็เป็นสาระมากมายเกี่ยวกับชินชิล่า ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในคลิปช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ baby คุณแม่ตั้งครรภ์การเลี้ยงดู baby ประมาณนั้น คลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคลิปปิดละสำหรับ baby นะคะ ไม่ต้องแปลกใจที่ทำไมวันนี้ถึงใส่ชุดดำ คือคลิปวันนี้มันเป็นคลิปที่มีเรื่องน่าเศร้าพอสมควรในการที่จะดูแลเด็กๆตั้งครรภ์นะคะ รวมถึงการคลอดลูกด้วย เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใส่ชุดดำเพื่อที่จะ ให้เกียรติแล้วก็ไว้อาลัยสำหรับ น้องๆในคลิปนะคะ รวมถึงต้องขอบคุณมากๆสำหรับ ผู้ปกครองที่ช่วยแชร์คลิปนี้มาให้ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าเหมือนเป็น case study ละกันขอให้ผลบุญผลกุศลนี้ส่งผลให้กับน้องชินในคลิปและน้องชินทุกๆตัวที่เป็น case study ของพวกเราให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ดูแลน้องชินของเราให้ ดียิ่งขึ้นสุขภาพแข็งแรงต่อไปนะคะ วันนี้คลิปมันอาจจะเศร้าหน่อยนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เศร้าตลอดทั้งคลิปหรอกแต่ว่าคลิปแรกเนี่ยอาจจะเศร้านิดนึงก่อนก่อนที่จะไปคลิปแรกเดี๋ยวจะมาพูดก่อนว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของอะไร แน่นอนว่าคลิปก่อนหน้านี้คือจะเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์แล้วก็การคลอดลูกตามธรรมชาติของ baby นะคะ ซึ่งคุณแม่มะลิก็เป็นพรีเซนเตอร์ในคลิปนั้นให้ ต่อเนื่องยาวมาจนถึงคลิปเรียกว่าอะไรดีนะศึกชิงเต้านมใช่ไหมศึกฟันน้ำนม คลิปนี้ค่ะ เราก็มาพูดถึงการคลอดแบบไม่ธรรมชาติกันบ้างว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกอย่างที่หนึ่งก่อนเลยก็คือความไม่สมบูรณ์ของพ่อหรือแม่ ความไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นได้จากหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะอายุน้อยเกินไป ซึ่งก็เป็นไปได้ ซึ่งเขาจะเรียกแบบนี้ว่าเป็นท้องสาว อย่างที่สองก็คือเป็นเรื่องของ genetic ในตัวของคุณพ่อและคุณแม่ ซึ่งก็ต้องย้อนไปดูในคลิปของสีนะคะ ซึ่งมันก็จะมีแค่เรื่องของสีขาวกับสีขาว แล้วก็สี velvet กับสี velvet ที่ไม่สามารถผสมกันได้ แต่มีความเข้าใจผิดค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไร ซึ่งเรา recheck จากฟาร์มต่างประเทศ รวมถึงใน research มากมายแล้วว่าไม่เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ผิดวิธี หรือว่าการคลอดที่ผิดธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือแองโกลาสามารถผสมกับแองโกลาได้ รวมถึง Blue Diamond ก็สามารถผสมกับ Blue Diamond ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันที่สามที่จะทำให้ น้องๆเกิดการคลอดที่ผิดปกติ อันนี้อาจจะเกิดจาก การที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตว่าลูกๆของเราตั้งครรภ์ก็เลยทำให้เราให้อาหารมากจนเกินไปทำให้เบบีในครรภ์เนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ไม่สามารถคลอดเองได้ อย่างที่สี่ที่จะมีผลก็คือสรีระของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ วิธีจำง่ายๆก็คือตัวเมียค่ะ ควรที่จะต้องตัวใหญ่หรือเท่ากับตัวผู้นะคะ ตัวเมียไม่ควรจะเล็กกว่าตัวผู้เพราะว่าลูกเกิดจากพ่อแม่บวกกันหารสองเพราะฉะนั้นถ้าพ่อตัวใหญ่แม่ตัวเล็ก แน่นอนว่าลูกมีโอกาสจะตัวใหญ่กว่าตัวแม่ ซึ่งอาจจะทำให้กระดูกเชิงกรานของตัวแม่ไม่สามารถคลอดลูกได้ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสาเหตุเบื้องต้นหลักๆ ที่จะทำให้เบบีไม่สามารถคลอดได้ตามธรรมชาตินะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดู case study อันแรกกันค่ะ เกิดจากอะไรและแบบไหนบ้าง เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะจากคลิปแรกนะคะเนี่ยค่ะแม่เขาเบ่งออกมาละและสังเกตว่ามีหางเล็กๆออกมานะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วการคลอดลูกไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์สิ่งที่จะออกมาก่อนส่วนใหญ่คือศีรษะนะคะไม่ใช่ขาหลังหรือหางนั่นเลยทำให้เรารู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วการคลอดลูกอันนี้เป็นการคลอดลูกที่ดูผิดธรรมชาติค่ะ ในรูปเราจะเห็นเลยว่าคุณแม่เริ่มเหนื่อยนะคะแต่ก็คือยังคงพยายามคลอดลูกแล้วก็ยังคงพยายามดึงลูกออกมาจากช่องคลอดนะคะเดี๋ยวจะเห็นการปวดเบ่งเป็นระยะระยะสลับกับการดึงลูกออกมาแต่เนื่องจากว่าการคลอดที่ผิดธรรมชาติทำให้การเบ่งของเขาดูแตกต่างจากที่เคยนะคะทำให้แม่เริ่มรู้สึกมีการเกร็งตัวแล้วก็พยายามหามุมที่สงบสงบนะคะ แม่ยังมีอาการเบ่งเป็นระยะระยะนะคะเราจะเห็นว่าลูกเริ่มออกมาละแต่ว่าเป็นช่วงของขาหลังที่ออกมานะคะทำให้การหายใจของลูกดูผิดปกติเพราะว่าเขายังหายใจไม่ได้รวมถึงการที่แม่เบ่งและขมิบตลอดเวลาอาจจะทำให้อวัยวะภายในของลูกบางอย่างโดนกระแทกจากการขมิบของช่องคลอดได้ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าลูกจะไม่ได้มีการขยับตัวเลยนะคะ จะเห็นว่าคุณแม่สามารถเบ่งน้องออกมาได้แล้วซึ่งจริงๆแล้วน้องตัวใหญ่มากเลยค่ะหนักหกสิบห้ากรัมทำให้น้องไม่สามารถกลับตัวได้นะคะซึ่งเคสนี้จริงๆเนี่ยเกิดจากการที่ เจ้าของยังไม่ทราบว่าน้องตั้งครรภ์ก็เลยให้น้องกินมากกว่าปกติทำให้เบบีตัวใหญ่แล้วก็ไม่กลับตัวในช่องคลอดนะคะทำให้การคลอดลูกออกมาผิดท่าทำให้เกิดการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามเคสนี้เกิดขึ้นจากการที่เราไม่ทราบค่ะว่าน้องตั้งท้องทำให้การให้อาหารและการใช้ชีวิตประจำวันของเขายังคงเป็นปกติรวมถึงในระหว่างการตั้งครรภ์ที่เขากินเก่งขึ้นซึ่งเราก็เลยเติมอาหารมากขึ้นทำให้น้องตัวค่อนข้างใหญ่ และไม่สามารถกลับตัวได้ในช่วงระหว่างใกล้จะคลอดนะคะทำให้เกิดการสูญเสียในครั้งนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะแต่คุณแม่และคุณพ่อยังคงปลอดภัยนะคะและเราจะจำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนเพื่อที่จะดูแลเด็กๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนเคสที่สองนะคะ จริงๆเคสเนี้ยก็ต้องบอกว่าเกิดจากการที่ไม่รู้เลยเหมือนกันสำหรับทางผู้เลี้ยงแล้วก็คุณหมอ จริงๆเคสเนี้ยค่ะ เกิดในกรณีที่น้องเจ้าของก็ไม่รู้ว่าลูกของตัวเองตั้งท้อง แต่ว่าลูกเนี่ยมีอาการอึผิดปกติ พูดง่ายๆก็คือเหมือนอึนิ่มท้องเสียอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพาไปหาคุณหมอให้ตรวจสุขภาพให้ ซึ่งเคสเนี้ยก็ไม่แน่ใจว่าที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะการกินยาหรือเปล่า หรือเพราะอะไรหรือเปล่า แต่ก็เอาเป็นว่าคุณหมอที่ตรวจตอนแรกเนี่ยตรวจแล้วไม่เจอเบบีว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เลยทำให้กินยาไป พอกินยาไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ น้องก็ปรึกษาพี่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยยาอันนี้มันอะไรยังไงแบบไหน เพราะบังเอิญไม่ได้มาหาที่ Animal Space ว่าอย่างนั้นเถอะไปหาที่โรงพยาบาลแถวแถวบ้าน น้องก็จะปรึกษาทักมาตลอดค่ะ ซึ่งเราก็มีการคุยกันตลอด แล้วเราก็โฟกัสในมุมของน้องๆที่ท้องเสีย โดยที่ก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยลูกจะท้องหรือว่าจะอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น จนกระทั่งวันหนึ่งน้องส่งรูปมาให้รูปหนึ่งซึ่งเป็นรูปที่พี่แปะอยู่ แล้วก็มีน้ำบางอย่างไหลออกมาเป็นสายเลยอย่างที่หนูเห็น พี่ก็คิดในใจว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเมือก มันเป็นแบบลำไส้อักเสบลำไส้กลืนกันอะไรยังไงหรือเปล่า ก็บอกน้องไปว่าแบบเฮ้ยต้องต้องสังเกตนะ เพราะว่าอันนี้คืออาการไม่ไม่ปกติละ มันเป็นไปได้ในมุมของลำไส้อักเสบแล้วมีอึนิ่มแบบนี้ค่ะที่ออกมา แต่เราก็รู้สึกว่ามันมันผิดปกติไปจากเดิม จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นค่ะ น้องส่งคลิปอีกคลิปหนึ่งมาให้ดูเป็นคลิปที่ชินชิล่าเนี่ยพยายามก้มแล้วก็ทำความสะอาดตัวเอง เราไม่คิดหรอกว่าเป็นเรื่องของเบบีหรือการคลอดลูก เราคิดว่ามันเรื่องเกี่ยวกับลำไส้ใช่ไหมเราก็ไปคิดว่าแบบเอ้ยเป็นลำไส้กลืนกันหรือเปล่า เวลาชินชิล่าท้องเสียหนักๆหรือปวดท้องมากๆค่ะ บางครั้งจะมีภาวะลำไส้กลืนกัน คือน้องปวดเบ่งมากๆจนลำไส้เนี่ยเอ่อออกมาจากก้น พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพามาที่ Animal Space ด่วนดีกว่า เพราะว่าน่าจะต้องผ่าตัด สรุปไปไปมาๆเคสนี้จริงๆแล้วเนี่ยตรงนั้นไม่ใช่ส่วนของลำไส้ แต่เป็นลูกที่แท้ง อืม ค่อนข้างแบบ ช็อกพอสมควรเหมือนกัน น้องเจ้าของก็ช็อก ตัวพี่เองก็ตกใจ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าเขา ท้องมาก่อน ก็ได้คุณหมออ้อยค่ะ ช่วยผ่าตัดนะคะ เคสเนี้ยก็จบที่ผ่าตัดแล้วก็ต้องตัดมดลูกทิ้ง น้องเขาก็ค่อนข้างเสียใจ แล้วก็ตกใจพอสมควรก็คุยกันตลอดเวลาวันนั้น แต่ว่าเคสนี้ happy แล้วนะ เพราะว่า ลูกฟื้นตัวได้ดีแล้ว ซึ่งคนเลี้ยงชินนะคะ พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราขอให้เขาแข็งแรงปลอดภัย จะมีลูกไม่มีลูกเราไม่ซีเรียสละ ซึ่งตอนนี้เขาก็กลับมากินเก่งมาก กินจุทุกอย่างเลย ก็ happy ไปนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้ เพียงแต่ว่าอยากจะฝากไว้หน่อยตรงที่พอเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเราพาลูกเราไปหาคุณหมออะค่ะ เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าลูกเราท้องหรือไม่ท้องหรือยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีการจับคู่เนี่ย แจ้งคุณหมอนิดนึง คุณหมอจะได้ช่วยสังเกตว่าเอ๊ะลูกเราท้องหรือเปล่า เพราะว่าการให้ยาบางตัวก็มีผลกับการตั้งครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจับคู่เราก็บอกคุณหมอไว้หน่อยดีกว่า คุณหมออาจจะได้หลีกเลี่ยงยาบางตัว ที่มันอาจจะมีเอฟเฟกต์หรือถ้ามีก็คือน้อยที่สุดนะคะอันนี้คือเคสที่สอง ส่วนเคสที่สามก็นี่เลยค่ะเจ้าชาโคนะคะคือเคสเนี้ยจริงๆอ่ะต้องบอกว่ามันเกิดจาก ตัวพี่เองนั่นแหละพอเรามาเป็นฟาร์มขนาดนี้เนาะเราก็จะพอมองออกว่าเอ้ยลูกเราใกล้คลอดหรือยังหรืออะไรยังไงหรือยังซึ่งมามีโปโกะเนี่ยเขาท้องอยู่เราก็รู้แหละว่าเขาท้องอยู่แล้วเขาก็มีอาการปวดเบ่งอืดอาดอืดอาดเหมือนในคลิปก่อนหน้านี้ของมารีนะคะที่จะมีอาการบอกเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แต่น้องปวดเบ่งมาสักแบบเฮ้ยสามชั่วโมงแล้วอะแล้วก็เบบียังไม่คลอดสักทีเราก็เลยเริ่มรู้สึกพะวงใจละก็สายตรงค่ะไปหาคุณหมอชวพันธ์ค่ะว่าเอ้ยหมอมีอาการแบบนี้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 ทำยังไงดีที่โรงพยาบาลเนี่ยมีใครอยู่ไหมถ้าเกิดจำเป็นจะต้องผ่าคลอดฉุกเฉินหมออ้อยบอกว่าแหมโทรมานี่แบบได้จังหวะพอดีเลยนะหมออ้อยอ่ะแวะมาเอาของที่โรงพยาบาลประมาณสักชั่วโมงกว่าๆแล้วก็เพิ่งถึงโรงพยาบาลได้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองคุณหมอก็เลยบอกพี่ว่างั้นเอาอย่างนี้ลี่ถ้าลี่ไม่มั่นใจอ่ะพามาตอนนี้ไหมเดี๋ยวเขาผ่าคลอดให้ก่อนแต่ถ้าเกิดอยากจะรอดูอาการอ่ะก็ได้นะแต่ว่าตอนเย็นอ่ะน่าจะต้องเป็นคุณหมอท่านอื่นผ่าคลอดให้พี่ก็เอาแล้วสิเอ่อยังไงดีเดี๋ยวหมอไม่อยู่ก็เลยเลือกที่จะบอกหมอว่าโอเคอีกสิบนาทีถึงโรงพยาบาลเราก็เลยพาหมามีโปโกะค่ะไปคลอดลูกก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมองั้นถ้าอย่างเงี้ยเช็คให้หน่อยนะว่าพอคลอดลูกแล้วเนี่ยมดลูกเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าถึงทำให้เขาเกิดอาการปวดเบ่งถ้าเกิดไม่งั้นน่ะก็ทำหมันเลยได้นะหมอไม่เป็นไรขอให้คุณแม่ปลอดภัยก็โอเคแล้วพอเสร็จคุณหมอเขาก็ส่งมาบอกด้วยรูปนี้ซึ่งจริงอ่ะพี่พยายามหารูปที่โรงพยาบาลด้วยแต่หาไม่เจอแต่รูปนี้เป็นรูปที่หมอส่งมาให้นะคะเบบีออกมาตัวแรกอ่าก็ฉันเป็นคนทำคลอดนะจ๊ะอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยส่งรูปนี้มาให้ค่ะซึ่งพอผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเด็กๆก็แข็งแรงนะคะคุณแม่มันมีโปโกะมีลูกทั้งหมดสองตัวพี่ก็เก็บไว้หนึ่งตัวแล้วก็มีน้องลูกค้ารับไปหนึ่งตัวนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการจบเคสที่ happy ending แต่ว่าในเคสที่สามเนี่ยก็ต้องใช้ความช่างสังเกตพอสมควรนะเพราะว่าเวลาลูกเราปวดเบ่งอะค่ะเราต้องคอยสังเกตดูเลยว่าเอ้ยนานไปหรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันนั้นเนี่ยพอสังเกตเห็นจริงๆมันพอรอได้แหละแต่ด้วยความที่เรากลัวว่าคุณหมอจะไม่อยู่เราก็เลยพาน้องไปผ่าคลอดก็เลยทำให้มี case study ทั้งสามเคสมาพูดให้ทุกๆท่านฟังในวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก่อนจะจบคลิปไปขออนุญาตฝากเพิ่มเติมในมุมของการตรวจเช็คสุขภาพของเด็กๆนะคะหรือถ้าเรากังวลว่าแบบลูกเราท้องหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอย่างที่เคยบอกค่ะว่าพยายามชั่งน้ำหนักลูกให้ได้เป็นปกติอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อที่จะได้เป็นการรีเช็คด้วยว่าลูกเราสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และน้ำหนักเป็นยังไงบ้างถ้างงว่าช่วงแรกๆเราต้องดูยังไงว่าลูกเราท้องหรือไม่ท้องหรือดูแลยังไงก็สามารถย้อนไปดูคลิปวิธีการสังเกตคุณแม่ตั้งครรภ์ได้นะคะอยู่ในรู้สึกจะ สามถึงสี่ อี พี ที่แล้วโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะก็ คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์มากๆ บอกได้เลย แต่ก็อาจจะดูแล้วมีความเสียใจบ้าง พอสมควรก็ต้องใช้คำว่าจำไว้เป็นบทเรียนแล้วก็อุทาหรณ์เพื่อที่จะทำให้เราดูแลลูกๆของเราได้ดีมากขึ้นนะคะ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องฝากขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปที่ให้มาทั้งสองเคสนะคะ เพราะเรารู้ว่าการที่ฉายคลิปแบบนี้ในสาธารณชนเนี่ยมันค่อนข้างกระทบจิตใจของเจ้าของอยู่แล้ว ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะที่ยอมให้เรานำเคสของลูกมาเป็น case study เพื่อที่จะทำให้การเลี้ยงชินชิล่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ วันนี้ลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ส่วนจะเป็น อี พี อะไร ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ถ้าใครอยากได้อะไรก็เม้นไว้นะ เดี๋ยวจะลองดึงมาดูว่าเออ อี พี ไหนมันน่าจะทำในเรื่องต่อไปบ้างค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วมา ชาโคเองค่ะมาลูกหมามีโปโก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีครับ